Report unusual behavior. Barricade your homes. Avoid all contact with infected individuals. Wait for official instructions. <laughs> Wait my ass.
Kill all sons of bitches. That's my official instructions.
This used to be a nice neighborhood.
Hey, watch out!
This is some grim shit we got ourselves into. Get back, get back!
Who the hell puts an evac station up thirty flights of goddamn stairs?
Come on, Coach. Maybe the helicopter. Maybe it's made of chocolate. <laughs>
Hey, where is everybody? Hello?
Oh, this is not happening.
Anyone here?
This is not happening. This is not happening.
Aren't they supposed to be saving our asses?
Looks like there's been a change of plans.
Stop the bombing run!
It's got me!
Hang on!
Holy shit.
Hey, kill all sons of bitches, right?
I have not.
Come this far to die now.
อ่ะเป็น
นี่เราแพ้ยังวะ
ไอ้นั่นเป็นโรเชลเหรอ
เฮ้ยเป็นไอ้นี่เว้ยจูเลียนจูเลียนลงเป็นลงเป็นจูเลียน
ไปด่า ไปด่ามันอีดอกเยอะเกินเว้ยเป็นเลย
อืม
อุ้ยด่านนี้อันตรายเว้ย
โอ้โหตาย
โคตรอันตรายอะด่านนี้
โอ้ยไอคิบุจิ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 มาแล้ว
ชิมจิด้วย
ไอ้ ไปเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเชี่ยจ็อกกี้จ็อก
ไอ้เน็กไอ้เน็ก ไอ้เน็ก
อ๋อยังไม่นี่เถียววะ
ก็ spawn ดิเร็ว
ไปเร็ว ทางไหนวะ
นี่บอกว่า
ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
โอ้โหไม่ทัน
อุ้ย
ไอ้เฮียลิ้นลิ้นลิ้นไอ้เล่นลิ้นไอ้เล่นลิ้นมา
โปเตโต้อะนะ
อุ้ย กูปิว
ฮะนั่น
อะ
โปเตโต้
เออเล่นลิ้นแหละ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 ที่
ก็โปเตโต้อีกทีนั่นแหละไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไอ้จ้า
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ทางนี้ทางนี้ตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
<laughs>
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ก็โน้ตอุดมโน้ตอุดม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเถอะ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปให้แล้วกัน
ไม่
ๆวน
ฮะ
spawn ดิอยานั่นอย่าอย่าพุ่งมัวแต่
เล่นมุกอยู่
ใครบอกไม่เอา
ไปเร็ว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 ทางเปิดแล้ว
ทางไหนวะทางนี้แน่
นี่ทางนี้
ใครบัง
มี hunter ด้วยนั่นไง อุ้ย
Charger ใครเป็น Charger นักหนาวนหาที่เร็วๆดิหาที่ที่มันบังคนน่ะ
ไกลๆคนนะเดินไปไกลๆคนแล้วก็เกิดอ่ะ
เฮ้ยมี เอ เค เยี่ยม
ไหนว่ามีอีกป่ะ
ฮะ
เอเคเกิดหรือเอเคดรอป
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้นี่มีคลังกระสุนเว้ย
เฮ้ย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  ใครเป็น smoker ไม่ทราบ
ทางนู้นทางนี้ทางนี้
ไปเร็ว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 
ปิดประตูเข้ามาปิดประตู
ไป
วนวนดักเอาเอาค้างไว้แล้วเกิดดักได้
อืม
อืม
Hunter เล่นไม่เป็นนะไม่ใช่อะไรหรอก
แล้ว hunter เราอย่างชอบเลย
เฮ้ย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  โยนลงไปโยนลงไป
ออกไปสักไกลเลยเหี้ย
ยิงเลย โยนไปไกลเกิน
ไปจะใครจะดาวมาคนแรก
กูเองกูเองกูเอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องโอ้กูปาไปแล้วนี่หว่า โอ้ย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 
ไฟปลอมอ้าว
เชี่ยนิก ไอ้สัตว์
ไอตัว Spitter นี่อย่างชอบเลย
ไปเร็ว เอ้ยลอยลอยนะ
ไปลงเลย
โอเค
มาลงเองไอ้สัตว์อ้าไอ้พวกเหี้ย
วนดักอ้วกเลยเหรอ
ประมาณนั้น
เอาไม่ใช่ไม่ใช่วน อืม
โอ้ย
นิกฆ่าจ็อกเหรอ
ไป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 ไม่ใช่ทางนี้ว่ะ
ทันเดินลงไปเลย
มาผิดทางเฮ้ยยิงยิงไอ้นั่นดิถังอะถังอะ
เออนั่นนะ
อ๋อตู้หมดแล้วนี่ว่ะ
อ้าว
ไปเร็ว โอ้ยโอ้ยกดเยอะ กดไหลย้อน
เขาเรียกว่ากระโดดอะไรเหรอ
ไหลย้อนออนออน
ไปเลย
ใครมาอะไรแถว
ทางลงแล้ว
ตบหน้า
มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว โจกี้ไอสัตว์ ไอสัตว์เน็กไอสัตว์ทำแสบนะมึง เอ้ยเร็ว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 
วนเป็น Smoker นี่ยิงลิ้นไปเลย
มามาเดี๋ยวกูเย็ดแม่ของกูติดเลย
วนหลบวนหลบอัน
เฮ้ยช่วยด้วย
เอาช่วยทีอ่า
ไปเร็ว
เดินไม่ไหวเลยเหี้ย
มาทางนี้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 
โอ้โหแต่ละคน
อ๋อไม่ใช่ทางนี้
บอทดาว
เออมันต้องอย่างนี้เว้ย
ไง
ไปเร็ว เยี่ยม
โอ้ยโอ้ยบอทกำลังนั้นกำลังนั้นเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเน็ตเน็ตนัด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 กระสุนไฟนัดอุ้ย ตายหา
อือฮึ
เอ้ยเราช่วยนายแล้วมาช่วยเราก่อน
เร็วเร็ว
ไปเร็ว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 
โอ้ขึ้นอ๋อ นี่ไง ทาง
เร็ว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 
ขนาดนี้ไปไม่ถึงแน่เลยว่ะ
Son of a bitch
อือหือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขอ เดี๋ยวขอบิวตัวตัวเองก่อนเลย เร็วเปิดเร็ว
เอาแล้ว
ไปไปไป
เฮ้ยมีตัวดักมีตัวดักมีตัวดัก
วนตามไปเร็วตามไปเร็ว
ตามทางไหนวะ อ๋อนี่ไง
ตามตามทางรถไฟเร็วเร็ว
เอามิสเตอร์ มิสเตอร์ก็อดคิลเลอร์ทำไมคิลเลอร์คิลเลอร์นี้กะ
ไตเกิดยังอ่ะ
โดแทงจะตายแล้ว แทงตายโดโดนรถไฟเหาะชน
ไม่ตายเนี่ยวิ่งตกเพื่อนกูอยู่เนี่ย
กูนี่แหละจะตาย
แทงโดนรถไฟเหาะชนตาย มึงก็ฆ่าแทงเร็วเพราะกูโดนรถไฟเหาะชน
ใช่
เออ
ไอ้ไหนคนหนึ่งไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาได้เท่านี้สินะ
ไอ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 นิกเดทไปแล้ว
วะอยู่ไหนวะ
อ้าวนิกเดทแล้ว
มาได้เท่านี้สินะ แล้วก่อนโลกที่แสนโหดร้ายอ่ะ ต้องทำเสียงหล่อด้วย
ไอสัตว์กูตายตรงนี้แหละดูท่าแล้ว
เร็วเร็วเร็วไปปิดสัญญาณ
เอ๊ะไอ้เหี้ย
อืมอืมอืม
แล้วยังเยอะอยู่ดีเลย
อ้าว ได้มาฮิตหนึ่งก็ยังดี
อ๋อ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 
แม่ไอ้สัตว์มันฆ่ากู ไอ้สัตว์เอ้ยถึงตายฆ่าปากทาง
ตาย ตายตาย
ใครฆ่ากูวะ
ใครเป็นแชงเจอร์ไม่ทราบ เดี๋ยวมันจะได้รับเดี๋ยวมัน
โอ้วนตามหาอีลิทไปเออ
เดี๋ยวมันจะได้ลิ้มรสความ
อ้าว อีริกตายแล้ว
ความ
อันนี้กูตายหน้าประตูอ่ะเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยถ้ามีอาวุธประชิดนะกูบุกทลายไม่มีวะ
ต้องไปหาอีริกไม่เจออ้อเจอแล้วอีริก
เมื่อกี้มึงโชคดีด้วยที่มึงรอดจากแท้งอ่ะแท้งโดนรถไฟเหาะชนมาก่อนแล้วไง
ช่องรอดตรงไหนวะกูยังยิงแท้งอยู่เลย